แผนกฉุกเฉิน
อ๋อเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว ช่วยกันเร็วเข้า
ระวังหน่อย
ในชีวิตของคุณมีคนแบบนี้ไหม พวกคุณโตมาด้วยกันและเติมเต็มชีวิต เหมือนเป็นพี่น้อง เป็นญาติที่แยกจากกันไม่ได้ เป็นทั้งแสงสว่าง และเงา คุณรู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษ แต่คุณกลับไม่กล้าจะบอกความพิเศษนี้ให้ใครรู้ ต้องคอยแอบซ่อนเอาไว้ ไม่กล้าที่จะพูด จนชายคนนั้นกล้าที่จะดึงคุณเข้ามาโอบกอด จากนั้น แสงสว่างและเงาก็ไม่มีทางได้เจอกันอีก คุณและเขา ก็อยู่ร่วมทางกันไม่ได้ หลินหลานมีเหตุผลหน่อยสิ
เขาจะแจ้งความนะ
ถ้ารู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น ฉันจะยังเลือกแบบนี้ไหม
โทรศัพท์พี่หลาน เว่ยเว่ย
ฮัลโหล ทำไมนายเพิ่งรับสายเนี่ย หนังสือรหัสภาษามือของฉันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่บนชั้นหนังสือเล่มที่สอง
เอ่อ ความจำนายทำไมถึงได้ดีจังอะ
ทำไมเหรอ มีอะไรที่เด็กเนิร์ดจิตวิทยาไม่รู้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อยอะ ตามหลักแล้ว
นายตัวแสบ
ปฏิกิริยาความทรงจำในสมองจะเกี่ยวข้องกับทางประสาทวิทยา ปัญญาคือการวิเคราะห์ระดับของการแก้ปัญหา
พอแล้วผมไม่สนเรื่องนั้นหรอกผมมีความจำดีอัจฉริยะด้วยขอบคุณนะ ดึกแล้วเนอะทำไมยังไม่นอนอย่ากดดันตัวเองสิ
ฉันไม่ได้กดดัน
โถ่อย่ามาปากแข็ง พี่ดูดาวบนท้องฟ้าสิ สวยมากเลยนะ
ถ้านายจะดูดาว นายควรจะชำเลืองดูนะ ใช้เซลล์รอบนอกเรตินา
ถังเวยเวย ไม่ต้องวิเคราะห์ทุกเรื่องได้ไหม ผมหมายความว่า ดาวในคืนนี้สวยมาก เผื่อพี่จะอารมณ์ดีขึ้น โอเคไหม
ฉันก็แค่ช่วงชิงเวลาไปกับการเรียนน่ะ
โอเค ไม่เถียงพี่แล้ว เดี๋ยวผมร้องเพลงกล่อมเอง
夜空下，少年乘着帆，推着纸画浮上岸，轻媚着一只小船，随波逐流，星月追赶，悄悄谈。
นายตัวแสบ
过秘密的夜晚，微风止不住的愿望，星河滚烫，你是理想。激动在心间隐藏，写成情书两三行，思念都印在云上。
สุขสันต์วันเกิดนะ
走过春光，走过夏日禅场，听爱的声响。我穿过花海与你相望，结果是梦醒一场。
อย่าขยับ หันหลังมา
ลินหลาน
เดาสิว่าวันนี้วันอะไร
เฮ้ย ให้ตายสิ วันเกิดฉัน ฉันลืมไปได้ไงเนี่ย
ไปกัน ผมมีอะไรให้ดู
อืม พอได้แล้วฉันมีธุระอ่ะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
ลินหลานฉันมีธุระจริงๆนะ
เหตุผลนี้พี่เคยใช้แล้วนะ
วันเกิดฉันก็เป็นแบบนี้ตลอดอะเล่นเป็นเด็กไปได้
ถังเว่ยเว่ย ผมชอบพี่นะ ดอกไหถังที่พี่ปลูกไว้ ผมอยากจะนำมันกลับไปปลูกไว้ที่บ้าน เอาไปปลูกไว้ในสวน
少年乘着帆，推着纸画浮上岸，
นำพี่ ปลูกไว้ในใจผม
轻媚着一只小船，随波逐流，星月追赶，悄悄谈。驶过秘密的夜晚，微风止不住的
ลินหลานหยุดนะ ดูนายสิเปียกหมดแล้วอะยังจะยิ้มอยู่อีกอะ
愿望，星河滚烫，你是理想。
ทำไมถึงดื้อนักนะ
ถังเว่ยเว่ย
穿过
ช่วยรับคำสารภาพของผมได้ไหม
海与你相望，结果
เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยเอ้ย
是梦醒一场。
ถังเว่ยเว่ย
อืม อืม คนเราก็ต้องมีจิตใจที่เป็นผู้ใหญ่ ความคิดและพฤติกรรมที่เกินกว่าเหตุล้วนแสดงออกถึงความไม่รู้จักโต ก่อนที่จะทำเกินกว่าเหตุ ให้คิดอย่างใจเย็นสักสามนาทีเพื่อควบคุมอารมณ์ของตน
ใช่สิดังนั้น พี่ก็เป็นแฟนผมเถอะนะ จะได้เลิกนัดบอด
หืม
โอ้ย
นี่
อ๋อ
นี่ชักจะยิ่งใจกล้าใหญ่แล้วนะอยากตายหรือไง
เจ็บนะเจ็บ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 
เลิกเล่นได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ
ฉันต้องไปนัดบอร์ดแล้วไม่งั้นพ่อคงเอาใบจบของฉันน่ะ
ทางเวยดูนี่สิ
หืม นี่คายออกมานะคายออกมา นี่ อืมไปกลับบ้านกัน
เป็นไงบ้าง ไม่ต้องไปแล้ว ควรขอบคุณผมนะ
อืม
โอ้ย
ถ้านายเอาเรื่องกินลูกอมมาล้อเล่นอีกอ่ะฉันจะป้อนกลูโคสนาย
โอเคโอเคโอเค
ส่งไปสวรรค์เลย
มือหนักเป็นบ้าเลย
ชุดฉุกเฉินของนายหลินตัวแสบ
นี่เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีไหม
ทางเวยดูสิ ผมสูงกว่าพี่แล้วนะ ดังนั้นผมไม่ใช่เด็กแล้ว พี่ลองคิดถึงคำสารภาพรักของผมดูสักหน่อยสิ
นายดูตัวเองหน่อยสิ สารภาพรักนายเชื่อมะ
แบบนี้ล่ะจริงใจขึ้นมา
จริงใจในวันเอพริลฟูลเนี่ยนะ ว่าน้องชายที่โตมาด้วยกันมาสารภาพรัก
ถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ
จริงอะไรแล้ว นายกินลูกอมได้เมื่อไหร่ฉันก็จะเชื่อว่านั่นน่ะเป็นเรื่องจริง อืมรีบกลับกันเถอะพรุ่งนี้นายมีเรียนนะ อืม อยู่ไหนคะ
เมื่อครู่ยังอยู่ตรงนี้เลย
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย นี่นายมาได้ไงอะ
ชดเชยวันเกิดพี่ไง และ นี่ก็ไม่ใช่ April Fool Day ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
คุณจะทำอะไรเนี่ย ปล่อยมือแฟนผมนะ
นี่
แฟนอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ใช่แฟนสักหน่อยอะ
ใช่ ไม่ใช่แฟนสักหน่อย แต่เป็นคู่หมั้นต่างหากอะ
ฮะ
ใครจะยอมเป็นคู่มั่นกันเนี่ย
ไม่มีใครยินยอม
โอเคงั้นก็แต่งงานกันเลย ผมฐานะดีเขาตกลงแน่
ฝันไปเถอะ
อ้า ปล่อยฉัน
คุณปล่อยก่อนสิ
คุณปล่อยก่อน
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 พอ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 หยุดสามสองหนึ่งปล่อยพร้อมกันโอเคมะ สาม สอง หนึ่ง
นี่นี่ อ๋อ นี่ นี่คุณหลอกผมเหรอ
ลูกอม
ลินหลาน ฉันจะพาไปซื้อยานะเร็วเข้า
ไม่เป็นไรผมยังไหว
เออนี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คุณหลอกผมเหรอ อ๋อฮะ โอ้
ผู้ชายที่หล่อเว่ยเว่ยเห็นแล้วขัดหูขัดตาจริงๆ
ฮะ เกินไปแล้วนะพวกคุณ เฮ้ย
หยุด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  นายแพ้ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้วิ่งเร็วนักล่ะ
ผมบอกแล้วว่าผมยังไหว
นี่ นายโกหกฉัน
ผมไม่ได้โกหกนะ ผมแบบก็พี่ดูไม่ออกเองอะ
ให้ฉันดูหน่อยสิ
โถ่โอเคแล้ว เมื่อวานเนี่ยผมทำพังเองอย่าโกรธผมเลย วันนี้ผมจะชดเชยให้พี่ สุขสันต์วันเกิดนะ
คนที่อยู่ข้างๆฉันคือหลินหลานน้องชายที่อายุอ่อนกว่าหกปีพออายุห้าขวบพ่อแม่ของเขาย้ายไปทำโครงการวิจัยที่สำคัญต่างประเทศพ่อฉันก็เลยรับหน้าที่ดูแลเขาฉันคอยดูเขาเติบโตขึ้นเขาเตรียมงานวันเกิดและสารภาพรักทุกปีและก็ทำมันพังสาเหตุเพราะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
เขาแพ้แลคโตส และเขาก็หา หมอ นับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะแต่หมอบอกว่าทุกอย่างปกติดีไม่รู้ทำไมเขาถึงได้กลัวน้ำตาลน่ะ สิ่งที่ไม่เหมือนกับคู่ทั่วไปก็คือพวกเราห่างกันหกปีเต็มๆอาจจะเรียกว่าเป็นพรหมลิขิตที่เลวร้ายก็ได้
พี่เนะต่อไปก็อย่านัดบอดอีกเลยถ้าพี่หาคนที่ดีไม่ได้เลย
สนใจเรื่องตัวเองเถอะ
ทำไม ผู้หญิงพออายุมาก อารมณ์ก็จะไม่ดีสินะ เฮ้ย
อยากตายหรือไงอ่ะ นี่ เออไม่สินายมาที่นี่ได้ไงอ่ะไม่ไปเข้าเรียนเหรอ
ทำไมพี่ถึงเอาแต่บ่นผมเหมือนแม่เลยจริงๆเลย
คุณน้าทำวิจัย
โอ้ย
ยุ่งอยู่กับการทำเพื่อประเทศฉันก็ต้องคอยดูแลนายแทนคุณน้าน่ะสิใครสั่งให้นายไม่เชื่อฟังแบบนี้กันล่ะ
งั้นก็ดูแลผมด้วย ผมจะจองเขตดูดาว
โอเค